สำบายดีท่านผู้ชมเนาะมื้อนี้หนูเล็กกะ มาสถานีหมอชิตเนาะกะพามาเบิ่งบรรยากาศในช่วงโควิดจังซี้นะ ว่าหยังเกาะในช่วงโควิดตั้งแต่แบบรถ บ่ค่อยได้แล่นว่าบรรยากาศเป็นแนวใดจั่งซี้เนาะทุกคนเนาะหนูเล็กก็บ่ได้มาโดนแล้วตั้งแต่โควิดพู้นแหละ แล้วก็อยากมาเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใดหั้นนะ เออ แล้วก็บรรยากาศมันสิคือเก่าบ่ซี้นะเพราะว่ารถก็แล่นออกไปต่างจังหวัดบ่ได้ข้ามไปฝั่งลาวเนาะ ไปก็พาไปเบิ่งกันเด้อทุกคน บรรยากาศก็ดูเงียบเหงาบ่ค่อยครึกครื้น บ่ค่อยครึกครื้นปานใด
เอาเต้นเต้นเต้นแน่
บ่ ปกตินี่เนาะ คนนี่เต็มเลยเดะ คนบักหลายเลยเดะแต่ว่าซุมื้อนี้เงียบ
จังหวัดหนองคายตัวอำเภอสาคามให้หน่อย
หนองคาย
คนเงียบลง
โล่งเลย คนโล่งเลยเนาะทุกคนเนาะ หนองคายหนองคายหนองคายก็ใกล้บ้านอีกแหละ ไปอุบลเนาะทุกคนเนาะ คิดฮอดบ้านเว้ย คิดฮอดบรรยากาศตอนมาซื้อตั๋วกลับบ้าน อันนี้เพิ่นออกต่างจังหวัดแม่นบ่
อืม คนโล่งเลยเนาะ บ่น่าเชื่อ
บ่มีคน
สถานีขนส่งที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทย
บ่ได้ยินดอกเพิ่นบ่ได้ยินดอกเว้าแบบนี้ ได้ยินอยู่บ่ทุกคนไอ้ตาเว้า เพิ่นทาสีใหม่ทุกคน
เล็กเนาะ
นั่นเด้ มีอยู่รถไปอุบลหั้นเด้
ไหน
อันนี้ กรุงเทพอุบลราชธานีหั้นเด้
บ่ ไปเรา ไปเบิ่งเรา
อันนี้ทุกคนมีอยู่รถไปอุบล ไปดินนำเขา นี่รับชาร์จแบต อันทุกคนเวลากลับบ้านแบตเบิดจั่งซี้เนาะก็ มาชาร์จ บรรยากาศ ปะกลับบ้านพู้นอุบล
เป็นคนจั่งซี้
นะคะ ตัดออกไป ไปทางใด เอ๊ะไปนี่ก็ได้ ถ้ายังเบิ่งบรรยากาศในหมอชิตเนาะทุกคนเนาะช่วงโควิดนี่มันเป็นจั่งใด หลังจากที่เราบ่ได้กลับบ้านกลับช่องกันเลยนี่มันเป็นจั่งใดเนาะทุกคนเนาะเว้าหยังก็บ่ได้ยินดอกนะเสียงรถดัง เย้ เย้ รถมันก็แล่นออกจากต่างจังหวัด
รถทัวร์หลายหลายแต่คนบ่มี
บ่มีคน เว้าดังๆแหน่เป็นหยัง
ว่ารถทัวร์หลายแต่คนบ่มีขึ้น เจ้า อยากมาทำ
ออกทางใดล่ะ มองนี่ซานสลาหยัง
ชานชาลาที่เท่าไหร่บ่รู้
ไปกับคุณ ออกทาง รู้แล้ว อยากกินหมกม่วงเขาเห็ดเป็นแซ่บ
อยู่ไส
บ้านเธอ
อยู่ตรงนี้
แก้วเขาแซ่บ น่าสิแพงเนาะ ประมาณหน่วยละ30 สิพาย่างไปเบิ่งข้างหลังเนาะ คนใต้ทางด่วนนะ ใต้
ใต้ทางด่วน
ข้างหลังนี่เป็น
ชานชาลาที่6จำหน่ายตั๋ว
รถ
เกาะพะยาครับ
อันนั้น รถ ตู้ ได้รถมาคือเก่า
แล้วทางนี้มันสุดแล้วตัวนี้
มันออกบ่ได้เด้จ้ะ
เด้อ ครับขอบคุณ
มันออกบ่ได้ทุกคนออกบ่ได้
เอายางเข้าหม้องนี่ นี่
เขาไปทางใดออกไปทางนี้ก็ได้
เข้า ทางล่างนี่ คิดฮอดบรรยากาศกลับบ้านบ่
คิดฮอด คิดฮอดเนาะทุกคนเนาะก็เลยมายามหมอชิต
บ่ได้มาโดนแล้วเนาะ
<laughs> บ่ได้มาโดนแล้วหลายเดือนก็เลยมายามเบิ่งว่าบรรยากาศเป็นแนวใดเนาะ ก็เลยพาทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศ ในช่วงนี้เนาะสำหรับทุกคนที่แบบว่า อ่ะบ่ได้กลับบ้านก็คือสิบ่ได้เห็นบรรยากาศ มันก็บ่มีหยังหลายหรอกเนาะทุกคนเนาะก็พามาเบิ่งบรรยากาศรถหลายอยู่แต่คนไปอยู่ไสเบิด รถหลายอยู่เนาะ นี่บ่ขนส่ง
อืม
นี่ขนส่ง
บริษัทขนส่งพัสดุ
เออส่งพัสดุกลับบ้าน ขนส่งพัสดุ
นี่ก็ทางเข้ารถ
โอ้
กรุงเทพเชียงคานครับ
ไปซื้อของ
เชียงคาน ตลอดสายโดดลงบ่
บ่ เพิ่นก็ซื้อเคยอยู่แล้ว นี่ล่ะ หนูเล็กจำได้ว่าหนูเล็กเคยมาส่งของอยู่นี่ล่ะเนาะทุกคนส่งของให้ลูกค้า อเมซอน กลับหั้นตั่วทุกคนบัดนี้ กลับ <laughs> บรรยากาศก็ มืดครึ้มเป็นตาไปเที่ยวดีแท้ อากาศบ่ร้อน สิตกอยู่บ่ฝนมื้อนี้คิดว่า น่าสิบ่ดอกมั้ง ไปกลับเรา รถเราจอดอยู่พู้น อยู่ข้างหน้า
นี่เพิ่นก็สิกลับบ้านครับ
ไป เฮ็ดจั่งใดคนจอดเพิ่นบ่อยากออกมา โอเคเนาะทุกคนหนูเล็กก็พามาเบิ่งบรรยากาศ แบบว่าในช่วงที่เราบ่ได้กลับบ้านกลับช่องกันเลย มันเป็นจั่งใดซี้เนาะแล้วก็หนูเล็กก็อยากมาเบิ่งด้วยตัวเองหั้นนะว่า มันเป็นใดเพราะหนูเล็กก็บ่ได้มายามหมอชิตแหละ โดนแล้วเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็บ่ได้กลับบ้านเลยก็ยังอยากมา เบิ่งว่ามันเป็นจั่งใดบรรยากาศเนาะมันมีรถแล่นออกแล่นเข้าอยู่บ่จั่งซี้น่ะเนาะ
เงียบเหงาบ่ครับบรรยากาศ
เงียบเหงามีแต่รถบ่มีคนเนาะ
โล่งเลยเนาะ
มีแต่รถบ่มีคนแล้วก็ จั่งใดล่ะทุกคนก็เลย สำหรับทุกคนก็อยากสิเห็นนั่นแหละบรรยากาศแบบว่าเป็นจั่งใดเนาะหมอชิตจั่งซี้หลังจากที่แบบบ่มีไผได้กลับบ้านจั่งซี้เนาะ ก็หนูเล็กก็พามาเบิ่งแล้วเด้อโอเคเนาะทุกคนหนูเล็กก็สิจบคลิป
รับกดไลค์กดแชร์
ขอตัว ลาไปก่อนเนาะช่วงนี้ก็ รู้สึกแบบว่า บ่มีคลิปลงแล้วก็ ยอดวิวก็หายไปเนาะ ก็ท้อแท้แหน่นิดนึงเนาะทุกคนเนาะก็ บ่เป็นหยังเนาะก็สู้ๆไปหั้นแหละทุกคนเนาะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เนาะกด Subscribe เป็นกำลังใจให้หนูเล็กคือเก่าแหล้วเนาะทุกคนเนาะกดติดตามหนูเล็กนำเนาะก็อย่าทิ่มอย่าปาหนูเล็กไปไสเด้อเนาะทุกคนเนาะ
กดติดตาม
ก็
รอคอมเมนต์มา
รอคอยเนาะทุกคนเนาะรอคอยที่หนูเล็กสิได้กลับบ้านแล้วก็สิมีคลิปมาฝากหั้นแหละทุกคนเนาะโอเคเนาะทุกคนเนาะ อิหยัง เนาะทุกคนเนาะมีหยังก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เนาะหนูเล็กก็จะพยายามตอบคอมเมนต์นะทุกคนก็ เวลาทุกคนต้องแบบว่าอยากให้เฮ็ดคอนเทนต์อิหยังจั่งซี้นะหรือว่าอยากให้หนูเล็กปรับปรุงอิหยังเกี่ยวกับช่องเจ้าของจั่งซี้น่ะก็เม้นได้เลยเด้อทุกคนเนาะโอเคเนาะบ๊ายบาย